กราบองค์ หลวงพ่อ หัวใจลูกช้ำเกินพอขอพรหลวงพ่อบ้านแหลม หัวใจลูกป่วยหาคนมาช่วยซ่อมแซม ด้วยน้ำตานองสองแก้
จังหวัดสมุทรสงครามเชิญชวนชาวแม่กลอง ร่วมพิธียกฐานหลวงพ่อบ้านแหลมองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ขึ้นประดิษฐานบนอาคารมูลนิธิ 123 ปีสมุทรสงคราม ตามที่ได้มีการสร้างองค์จำลองของหลวงพ่อบ้านแหลมที่มีขนาดใหญ่สูง 12.30 เมตร เพื่อประดิษฐานในพื้นที่วัดใหญ่ ตำบลแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ในโอกาสครบรอบ 123 ปี จังหวัดสมุทรสงครามนั้น บัดนี้การสร้างองค์หลวงพ่อบ้านแหลมขนาดใหญ่ดังกล่าวได้สำเร็จเรียบร้อย และพร้อมที่จะอัญเชิญขึ้นสู่สถานที่ประดิษฐานเหนืออาคารมูลนิธิหลวงพ่อบ้านแหลม ในพื้นที่วัดใหญ่ ตำบลแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม และกำหนดพิธีอัญเชิญดังกล่าวขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคม 2568 โดยมีรายละเอียดดังนี้ พิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์เวลา 12:09 น.พิธีเจริญพระพุทธมนต์เวลา 12:49 น.ยกฐานองค์หลวงพ่อบ้านแหลมเวลา 13:39 น.จังหวัดสมุทรสงครามได้เชิญชวนชาวสมุทรสงครามเข้าร่วมในพิธีดังกล่าว และขอเชิญร่วมทำบุญแผ่นทอง เพื่อบรรจุไว้ใต้ฐานองค์หลวงพ่อบ้านแหลม เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างองค์หลวงพ่อบ้านแหลม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม มูลนิธิ 123 ปี สมุทรสงคราม โทรศัพท์ 108 8981 4176
สักคน เป็นจริงสมหวังดังมนจะมาแก้บน หลวงพ่อ บ้านแหลม มาพึ่งขอพร หลวงพ่อดลใจสาวให้มารอพบรักกันอีกสักคน แม้เป็นไปได้ขอไปเป็นเคยสักคน เป็นจริงสมหวังดังมนจะมาแก้บน หลวงพ่อ บ้านแหลม